ช่วยป๊อปเปียด้วย ป๊อปเปียจะตายแล้วฝั่งดูเมื่อไหร่มันจะตายวะ
ไม่มีแท็กซี่แล้ว ไม่มีแท็กซี่แล้ว
หาเก้าอี้ไม่เจอ
ไอ้บ้าเอ้ย
ทำอะไรเหรอ
ทำไมเลือกเป็นของแบบนี้ไอ้ชั่วเอ้ย แล้วเอา
อะไร เกิดอะไรขึ้น ทำอะไรไปไหน
เอามันไปเอามันไปเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องมายุ่งกับว่าเราจะไปไหนก็ไป
ไปไหนไปด้วย
จะง้อซาสีไปไหนก็ไป ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
ผมเล่นเป็นเดี๋ยวเล่นหมวกก็ได้ เล่นขาวดำก่อน
เฮ้ยเขาให้เกียรติ
อ้าวธีมขาว
เราด้วยการเล่นตาบอดเอ้ามีสีขาวเปล่าวะ
ธีมขาว หาสีขาวก่อน
มีแต่สีชมพูเปล่าตาบอดอ่ะ
เอ้ยนี่ไงสีขาว
อืม
เฮ้ยประวัติหนูมีเทาอ่ะ <laughs> ได้เลย
นี่เลยหัวงอก
หัวงอก
หัวงอกหัวงอก
พาเดาทั้งคู่เลย พาเดาทั้งคู่
<laughs> ผ้าเน่าๆไม่ซักอ้าวโอ้อะไรวะอุตส่าห์ให้เกียรติในการเล่นน้องบอดโธ่
อ่ะพี่จะได้น้องบอดจริงเหรอพี่เดี๋ยว
เล่นจริง
ว้า
พี่หนูสาวว่าจังเลยวะ
เราอุตส่าห์ให้เกียรติเขาด้วยการเลือกตัวเหมือนเขาแต่ดูเขาทำกับเราสิ
<laughs>
พี่มันเอาก่อทองมาแน่เลย
เขาบอกว่าไม่เอาแล้ว
คุณจีมเขาน่าจะเอาก่อทองมาเชื่อไหม
ไม่เหลือไม่เหลือ
ไม่เหลือแน่นอน
พี่ว่าถ้าเราเล่นน้องบอดแล้วชนะนี่น่าจะแปลกแล้วนะ
น่าจะแปลกอยู่
แล้วเราคิดว่าเราควรต้องปั่นไฟแล้วมั้งเนี่ย
โอ้
เออ
มันไปกันดีกว่า
ปั่นไฟกันเถอะ
อ้าวแล้วพวกแกยังไม่มาช่วยยังไง <laughs> เดี๋ยว
ให้ hunter ปั่นไฟได้ไหมอ่ะ
ปั่นไฟมันไม่ชนะหรอกนะ
เออ อุ้ยเกิดตรงนี้
ฉันว่าเขาเกิดข้างบนว่ะ
เขาเกิด
เลย
กำแพงสูง
อุ้ยพี่
เขาอยู่ตรงรูปปั้น
รูปปั้นรูปปั้น
ใช่ พี่มารี
เดี๋ยวพี่จะอ้อมไป
เราจะไปล่อหูให้พี่อยู่แถวบ้านเล็กไปนะ
ได้เลย
มันอยู่ไหนกันน่ะ
น้องเขาอยู่ซากบ้านเล็กพี่ นี่นี่นี่
โอเคครับเจอแล้ว
นี่อยู่นี่แถวนี้แถวนี้
ผมจะเห็นสิ่งมีชีวิตบางอย่าง
ที่เรียกว่า
เรียกว่า
กาลาเทีย
วีลแชร์
โอเคพี่ว่าพี่เห็นกาลาเทียแล้ว
มัน มันอู้ฉางนั่งเก้าอี้
อือฮึ
อู้ฉางนั่งเก้าอี้เอ้ยเจ็บโอ้ย
อเลนอย่าโดนตีเดี๋ยวพี่แตก
โดนเสี้ยวเดียวก็น่าจะหาได้แล้วนะ
พี่ว่าก็น่าจะหาได้แล้วแหละ
ใช่พี่ มันไปมันมองบ้านเล็กพี่มันมองบ้านเล็กเอ้ยมาหาน้องต่อเลยคืออะไรวะ
มาเลยมาเลยบ้านเล็กมาเลย
มันได้ มันไปหน้าโดมแล้ว
โอ้หน้าโดมพี่อยู่นี่ไงหน้าโดมไอ้บ้าเอ้ย
บอด โอ้โหวิ่งไปป้องกันสุดชีวิต
เฮ้ยน้องจะบอกว่าถึงจะไม่โดนตีแต่ว่าถ้า hunter ไล่มันถือว่าได้คะแนนแล้วนะจะบอกไว้ก่อน
เออกำลังไปกันบอด
อยากได้เงิน
เอ๊ะ
ฮะ เท่าไหร่ก็ได้
มี1,600ก็ให้1,600ไม่นะทำไมมันเดินไวกว่าวะ เดินช้าๆหน่อย
มันกดตัวมันกดตัวบีมันกดตัวบี
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อเฮ้เฮ้เฮ้
วิ่งไปกันไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว้าว
ว้าว
Fantastic baby
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเป้าละไปเป้าละโดนพับไม้หนึ่งที
เฮ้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 
โดนได้ไง
เฮ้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 
ทหารรับจ้างเขาล้มลงแล้ว
ตีมันจังวะ แบบ
เอ้ย
ตีเป็นผักเป็นปลา
ไปไหน
เฮ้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 เออ
เลยอะตอนนี้ตีโคตรมัน
เราได้กับข้าวกินหนึ่งมื้อแล้วแหละ
ตีมันจัดจัดบอกเลยว่าตีโคตรมัน
ตาบอดจุ๊บคิง
เฮ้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 
ไปเลยเนาะเดี๋ยวเผื่อตาย
แขวนเลยแขวนเลยไม่งั้นเราตุยแน่นอน
ตาบวชยิ่งอ่อนแออยู่นะ
หนูอ่อนแอ
โอ้เดี๋ยวอีกหนึ่งทีไม่ล่ะ
หนูอ่อนแอหนูหาเงินแป๊บนึง ปั่นหาเงิน
เป็นแค่คนพิการแท้ๆยังมาบูลลี่คนพิการกันเอง
หนูไม่ได้พิการหนูมอเหอยู่อย่ามาว่าหนูอย่าบูลลี่อย่ามาบูลลี่ หนูมอเหเห็นไหมเนี่ยหนูมอเหอยู่
โอ้โหเสียดายไม่โดนพับ
หนูเหนะหนูเหไหมใครบอกหนูไม่เหเนี่ยหนูตีนะหนูตีนะ
เหอะไรเหอะไรเหหมีเหรอ
เหมัวเหมัวเหหมีเหลาเหมัว
กลัวกลัว
อืม
เหทุกอย่างที่ควรจะเหอะไร
ว่าวีลแชร์เขากลัวไม้น่ะเขาเดินไปหาเก้าอี้ที่นั่งอยู่ทหาร
เหทุกอย่างเลย
ปอเปียะขึ้นมาอยู่ข้างบนใครก็ได้มาฮิวปอเปียะข้างบนหน่อยปอเปียะอยู่
รับจ้าง
ก็เดินไปหา
ข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฮิวเดี๋ยวไปฮิวฮะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดินไปหา
เอ้ามันตายขึ้นมาแล้วแน่เลยพี่สาว
เป็นไรหรอกนะ มาฮิวสักหน่อยไหมอ่ะ
นี่ไงเขาอยู่ข้างล่างทานเปล่าทานเปล่า
หาแน่นอน 300%
ไม่ทานไม่ทานปล่อยกอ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 
อ้าว ยิงไปแล้ว
ยีไปแล้ว
มันไม่มีก่อทอหรือไงวะทำไมไม่ใช้สักที
เออไม่รู้เหมือนกัน
เขาเอาอะไรมาก่อนเขาเอาบิ๊กมาเหรอ
โอ๊ยโตฮิวเลยฮิวแล้วมันโตมันโตมันโต
มาช่วยเหี่ยวแล้วมาช่วยเหี่ยวแล้ว
ยอมแพ้แล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอแป๊บแว้นแล้วเงี้ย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  พอแป๊บลง
โอ้ยโอ้ยมันตีหมอ
ตีไปแล้วหมออ่ะหมอว่าเราอ่ะมูลี่อ่ะมูลี่
อ้าวเขาลงมาแล้ว
ลงมาแล้วก็ออกสีรออะไร ไม่โดนได้ไงวะ ซื้ออะไรไป เอ้าโกะกินเหล้าไม่ได้ลืมไป <laughs> ป๊อเปียะกินเหล้าไม่ได้
ดูเหมือนว่า
<laughs> เออใช่ว่ะลืม
ดูเหมือนว่าอูฉางของเรากำลังแกงผัดเผ็ดอยู่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยยังไง กำลังวิ่งไป
มีโคเทเก มีโคเทเก รีพอ รีพอโอ้ยรีพอ อูชาเทเก
ไม่นะ
ช่วยด้วย
ช่วยยังไง กำลังวิ่งไป
มีโคเทเก มีโคเทเก รีพอ รีพอโอ้ยรีพอ
โอ้ ไม่นะ
อูชาเทเก ชี้หายแล้ว มันตามป๊อปเปีย
ว้า
วางของเก้าอี้
มาแล้ว
แขวนไม่ได้เก้าอี้พัง
ก็ซ่อมดี พงพังอะไรก็ซ่อมดีโอ้โหทำไมไม่เลียช่างอะ
ไม่เป็นไม่ได้เรียนมา น้องเป็นเด็กไม่ได้เรียนคหกรรม
ไปเลี้ยงช่างมาสิกกเลี้ยงเดี๋ยวนี้เลย
โอ
ไอ้บ้าไอ้
้
ตามไม่ทันแล้ว
บ้าไอ้มันไปแล้วมันจะไปอู้มันจะไปอู้
โอ้มาไม่อู้
อ้าวมันเดิน
มันจะมา
แล้ว
กลับมา
อู้
ไปกินข้าวแล้ว
มันเปลี่ยนใจมันเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจอีกแล้วโอ้ยเนอะช่วยด้วยโดนเพื่อนแกล้งมาลงมาเลย ช่วยป๊อเปียด้วย เออสาวสาวกูเถอะ มีแค่ไม้เท้าเนี่ยช่วยด้วย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย
อ้าว
ไม่มีใครสงสารกูเลย
เขาผ่านมาได้ไงนะ
มือโลกูคืออะโลกูคือ
ปอเป๊ะ มาแล้ว เรามาแล้ว
อ่ะมือคือกูก็โล
โอ้ยโอ้บอดบอด
โอ้ยโอ้ย
ไม่นะไม่นะบอด
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่นะ
ช่วยป๊อปเปียด้วย ป๊อปเปียจะตายแล้วฝั่งนู้นเมื่อไหร่มันจะตายวะนู้นเมื่อไหร่มันจะตายวะ
ไม่มีลักบี้แล้วไม่มีลักบี้แล้ว
หาเก้าอี้ไม่เจอ
ไอ้บ้าไอ้
เรามีรักบี้
มันมีห้องวีด้วยเหรอ
ช่วยด้วยวังมีเอาลงไปลงห้อง
เราซื้อให้แล้ว
อยู่ไหนปอแปะอยู่ไหน
วี ว่าเปียอยู่ในบ้านว่าเปียอยู่โรงพยาบาล
กระโดดลงมาชั้นสองโดดลงมาจะอุ้มให้เร็วโดดลงมา
ดกลงมาแล้วเอามันไป ชิบหายแล้วช่วยป๊อ
อยู่ไหนวะ
อ๋อ
เปียด้วย
แปะทำอะไร
อ๋อ
ช่วยด้วย
แปะทำอะไรนะ
เออ
ทำอะไรเหรอ
ทำไมเลือกเป็นของแบบนี้ไอ้ชั่วเอ้ย ไอ้จิกไอ
โอ้โห้ ทำไมเหมือนเราโดนแกล้งกันเองนะไม่เข้าใจเลย
เอ้ ย ช่วยด้วย
นั่นน่ะสิคุณหมอ
ช่วยป๊อเปียด้วย
พระเจ้าโยเกเหรอคะ
โอ้กูจุกแทบไตดูมันทำกับกูที่ไอ้เขาดำซีแล้ว
หม้อใหญ่เลย
ช่วยด้วย
หม้อใหญ่เลยทีนี้
ช่วยอ้วนด้วย โอ้ยเนาะ
ว้า อ้า
เออแล้วเอา
อ้า
เออ
เออล่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำอะไรไปไหน
เอามันไปเราเอามันไปเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องมายุ่งกับว่าเราจะไปไหนก็ไป
ไปไหนไปด้วย
จะงอซาสีไปไหนก็ไป
ไปด้วย
มันของเก้าอี้อีกแล้วอ่ะ
ไอ้บ้าไอ้
<laughs>
ไปด้วย
วัดจุกแทบไตหรือทำอะไรของเลือเนี่ย
ไปด้วย
ไอ้เราก็จุกไปฮะไอ้นั่นก็จับกันมาเนี่ยแม่งไอ้ ของชั่ว รีพอกไอ้ของนิสัยไม่รี ว่าจะรีพอก
อ้อ
ปากก็ปากไม่ได้
อ้อ
ประตูจะเปิดแล้ว
ประตูจะเปิดแล้ว
ไม่ออกว่าไม่ออก
ที่นาฬิกา บอนาฬิกาอยู่ตรงนี้บอแบะ
ว่าไม่ออกแพ้ก็แพ้ไปด้วยกันนั่นแหละไป
นาฬิกานาฬิกาหน้าประตูนาฬิกา
อยากชนะชนะไปคนเดียวเลยว่าจะพาพวกลึกแพ้ให้หมดเลยเนี่ย
ออกไปนะ
แพ้ตายกันให้หมดเนี่ย
โอ้ยไปแกงก็ได้อะ
งงแล้วไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาจะงง
จากเด็กน้อยสู่ของจริงเออเชื่อแล้วเหรอ
แม่งไอ้ภาษาบ้างออกเลยเนี่ยปกตินั่นเป็นสายเชื้อสายจริงไง โมโหมากเชื้อสายจะออกแม่งไอ้